คุณผู้ชมเชื่อไหมคะ ว่ามีทะเลสาบเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยโครงกระดูกนับร้อย ถูกค้นพบกลางหิมาลัย ที่นี่คือ Skeleton Lake หรือ Roopkund ในรัฐอุตตรขัณฑ์ประเทศอินเดีย ทะเลสาบแห่งนี้อยู่สูงกว่า ห้าพัน เมตรบนเทือกเขาหิมาลัย ปกติจะถูกน้ำแข็งปกคลุม แต่เมื่อฤดูร้อนมา น้ำแข็งละลาย โครงกระดูกมนุษย์จึงปรากฏขึ้นเต็มชายฝั่ง นักสำรวจรายงานครั้งแรกในช่วงคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ จากการเก็บข้อมูล นักโบราณคดีพบว่ามีโครงกระดูกมากกว่า สามร้อยถึงแปดร้อย ร่าง นักวิทยาศาสตร์จึงตรวจ Carbon สิบสี่ หรือ ซี สิบสี่ และ ดี เอ็น เอ พบว่า ร่างบางส่วนมีอายุราวคศแปดร้อย และอีกบางส่วนมาจากคศหนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ มีทั้งชาวอินเดียท้องถิ่น และคนที่มีเชื้อสายจากแถบเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออก แล้วพวกเขาตายได้อย่างไร จากการวิเคราะห์บาดแผลที่กะโหลกเผยว่า มันสอดคล้องกับการถูกลูกเห็บขนาดเท่าลูกกอล์ฟกระหน่ำใส่ มีตำนานพื้นบ้านเล่าถึงเทพีแห่งภูเขาที่สาปผู้แสวงบุญด้วยฝนหินจากฟ้า ซึ่งอาจอธิบายโศกนาฏกรรมนี้ได้ จนถึงทุกวันนี้ Skeleton Lake ยังคงเป็นปริศนาที่ทั้งน่ากลัวและน่าหลงใหล มันคือสุสานธรรมชาติบนเทือกเขา หรือคำสาปโบราณที่ทิ้งไว้ให้โลกได้จดจำ แล้วคุณล่ะคะ คิดว่าเป็นอย่างไรกันแน่ หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ที่ช่อง KP Family Fun ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ